ใช่สองตัวเลยหนึ่งแม่ลูก หมีควายครับไม่ใช่หมีหมา
ท่านผู้ใหญ่เป็นคนดำเนินการ <laughs> เบา มืออาชีพผม
มันนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ท่านหอมบ่
ว่ามันขึ้นไปถึงเขาใหญ่อ่ะพี่
โอ้ พอมีติวดาแล้วบ่
คือเอารถมายกยกได้ครับตอนผมมาผมรถไถยกมา
ร้อนอยู่
ใช่ไหมครับ ครับตอนผมมาดักผมรถไถยกมา
ล็อกไหน ดึงดึงดึงออกมาก่อน
อย่างนั้นเอาเกาะ อย่างนั้นเอาเกาะไป ออกไม่ได้หรอก น้อยนึงขอผมอีกหน่อยนึง เกียร์เกียร์เกียร์ให้โซ่
โอ้เลือด
โซ่โซ่มันยาวไม่พอ ลงนี่ทำส่งมา ส่งล้นมาเลย ยกให้ลอยเลยยกยกขึ้นยกลอยยกลอยยกให้สูง
ผู้ใหญ่ฝั่งนี้ก็หลุด
ไม่ไม่ยกนี้ให้สูง
ยกหางอ่ะ
ไปเลย ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเออ
ตรงเลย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 
มานี่เลย มานี่เลยมานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกไปเดี๋ยวรถไถเข้าก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรถไถข้าไปก่อน
ไปไปนะ
อ่ะดึงนี้ให้หน่อยดึงนี้ให้หน่อย
ทางนี้มีใครดึงไหม
มาดึงนี้หน่อยเร็ว เออไป อย่าตูด
มานี่มานี่ ที่อ่ะรู้
ไปไป
อ้าว
เอา เรายกขึ้นช่วยกันยกครับ ยกขึ้นเลยยกตั้งปกติเนี่ยเรารถไถจะติดได้ ยกให้ลอย ยกให้ลอยยกให้
รถพ่อละ
อัดรอยกไป
ใช่ใช่ใช่
พอใช่ไหม
บ้านเขาเจอนานแล้วประมาณหนึ่งเดือนนะครับ มันลงไปกินกล้วยชาวบ้านโซนหมู่หนึ่งตำบลสัมพันตาครับในเขตเทศบาลครับ แล้วก็รายงานในอำเภอให้ได้รับทราบนายธรรมรัตน์งามแสงนะครับแล้วก็ทางหัวหน้าน้อยหัวหน้าบุญเลิศสันโคตแล้วก็ทาง ชุดอนุรักษ์โดยตรงชุดดำครับประสานงานไปเขาเอากรงมาวางกับดักสองอันนะครับประมาณ ประมาณหนึ่งเดือนเนาะนั่นเนาะประมาณหนึ่งเดือนแต่ก็ยังยังจับไม่ได้
หมีควายครับเพราะว่าหมีควายนี้ตัวจะใหญ่แล้วก็ขนจะฟูมีรูปที่หน้าอกเป็นรูปตัววีสีขาวชัดเจนนะครับเป็นหมีควายแม่ลูกก็ต้องต้องขอบคุณทางท่านผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ชาวบ้านทุกคนที่หนึ่งละไม่ทำอันตรายหมีสองคือ ชาวบ้านก็มีการแจ้งเตือนจากเราจากที่เรารับแจ้งครับก็หาวิธีแนวทางในการป้องกันนำป้ายมาติด เมื่อพบเจอหมีจะทำยังไงให้หลีกเลี่ยงในข้อปฏิบัติต่างๆรวมทั้งประสานแล้วก็นำกรงนำอะไรมาติดแล้วก็ช่วยกันเฝ้าระวังจนจนจนสามารถที่จะดักได้ตรงนี้ครับผม